ครับ แก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งหรือน้ำ เราก็ เลยมาทำ ระบบDC นะครับ หรือพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานสะอาดนะครับ เพราะว่าที่สวนใช้น้ำมันไม่ไหวครับ ต่อเดือนก็หมดเยอะต่อปีนะครับ เราก็เลยเอาค่าน้ำมันนั้นนะครับ มาใส่ แผงหรือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ ระบบน้ำ ของเราก็จะได้ พลังงานสะอาดและก็ ประหยัดต้นทุนนะครับ แต่จริงๆแล้วลงเงินก้อนแรกก็คิดว่า สูงนะครับ แต่เรามาเฉลี่ยดูค่าน้ำมันต่อปี ก็คุ้มนะครับ เพราะว่าแต่เราต้องมีเงินทุนก้อนแรกนะครับ เพราะว่าก้อนแรกนี้ต้องใช้ทุนเยอะ แต่มาคูณดูแล้วไม่เกิน2 ปีคืนทุนครับ ปีที่3ที่4ที่5นี่คือเราก็จะประหยัดต้นทุนได้ไปตลอดนะครับ ทีนี้บางคนก็บอกว่าไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่ทางเราตอบโจทย์ที่สวนนะเพราะว่าน้ำน้อยเราอาศัยเปิดสปริงเกอร์ หัวที่เป็นฝอยนะครับไม่ออกน้ำมาก เพราะว่าเราต้องการเปิดระยะนานๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดแป๊บเดียวให้แฉะไปเลยนะครับ ของเราจะค่อยๆเปิดเพราะว่าน้ำเราน้อยค่อยๆให้ซึมลงเรื่อยๆนะให้เขาดูดซับได้นานๆที่สุดนะครับ เราก็เลยจะติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆคอยติดตามผลงานครับนี่แผงนี่ไอชุดนี้นะครับ ช่างออกแบบให้ใส่ได้12แผงนะครับเนี่ย12แผงเราก็จะแบ่งออกเป็น submerse 3-4แผงหรือ3แผงนั่นเองครับ แล้วก็ปั๊มหอยโข่งที่จะขับสปริงเกอร์เราก็จะใช้8แผงหรือ10แผงนะครับ ถ้ามันเหลือก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือว่าถ้ามันขาดเราก็สามารถซื้อแผงมาเพิ่มได้นะครับ ว่ามันไม่แรงนะครับ เราก็เลยออกแบบว่า โครงสร้างนี้คือ12แผงครับ ตอนนี้ช่างกำลังจะทำการเจาะ mark รูนะครับ นี่ช่างใหญ่นะครับ ก็ มองดูว่าก้อนใช้เงินก้อนครับ ดูแพงก็จริงนะครับ แต่ผลสุดท้าย ระยะยาวคุ้มทุนกว่านะครับ แต่ต้องมีเงินทุนนะครับ แต่ถ้าจะเติมน้ำมันเดือนหนึ่งนะครับ 4-5 พันปีหนึ่งก็ตกไป 4-5 หมื่นนะครับ2 ปีก็เป็นแสนกว่านะครับ ทีนี้เราเอาตัวนั้นอะ มาทำ โซลาร์เซลล์แบบพลังงานสะอาดนะครับ เราเปิดทิ้งไว้บางเพื่อนๆบอกว่าทุเรียนที่ป่วยเนี่ยอย่างทุเรียนที่ป่วยเนี่ย เราเปิดน้ำ เขาบอกว่าเปิดทิ้งไว้ทั้งวันนะเพื่อ ให้เขาฟื้นฟูนะมันเปิดไม่ได้นะครับ เราใช้น้ำมันนะครับ แต่ทีนี้เรามีแผงโซลาร์เซลล์แล้วเราเปิดไว้ทั้งวันได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียค่าพลังงานนะเพื่อนๆคอยติดตามผลงานเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูไปตลอดนะครับ ว่าเราจะใช้หอยโข่งแล้วจะดียังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยติดตามผลงานแล้วกันนะครับ